ครั้งหนึ่งมีสามีภรรยาที่รักกันนะครับไปปลูกบ้านอยู่ด้วยกันริมบึง ที่บึงนั้นมันก็มีปลา ตอนกลางคืนเนี่ยปลามันก็ฮุบโผงฮุบโผง ฝ่ายสามีที่เป็นผู้ชายก็มักจะทนไม่ไหวก็พยายามจะตกปลาวันหนึ่ง ภรรยาก็ไปเยี่ยมญาติต่างจังหวัดโดยปกติภรรยาเขาเวลาไปต่างจังหวัดเนี่ยก็มักจะไปประมาณ5วันนี่นะครับผู้หญิงเวลาทำอะไรก็มักจะทำสม่ำเสมอผู้ชายพอเขาจับทางได้วันที่3เขาก็ทนไม่ไหวเขาไปเอาเบ็ดมาตกปลา วันนั้นโชคร้ายครับ กำลังตกปลาอยู่ภรรยาเสร็จธุระพอดี กลับมาครับเจอสามีกำลังตกปลาอยู่ ภรรยาผู้ฉลาดคนนี้เขาก็ถามว่ากำลังทำอะไรอยู่นะจ๊ะที่รัก เพราะนั้นนี่วิธีครับวิธีที่จะทำให้ชีวิตคู่ยืนยาวก็คือเวลาจะถามอะไรที่มันเป็นปัญหาซับซ้อนเนี่ยต้องถามแบบเปิดทางออกให้อีกคนนึงเขาตอบได้บ้าง เพราะฉะนั้นสามีก็ตอบกลับมาว่า กำลังสอนไส้เดือนให้ว่ายน้ำอยู่จ้ะเธอ เธอก็บอกว่า ไส้เดือนมันว่ายน้ำมาตั้งแต่เช้าแล้วมั้งมันคงหนาวแล้วเอามันขึ้นเถอะไปกินข้าวดีกว่า สามีก็เก็บคันเบ็ดแล้วไปกินข้าวกับภรรยา ทั้งสองคนก็มีความสุขเห็นไหมครับบางครั้งบางคราบางเรื่องก็อย่าไปพูดซะบ้างบางเรื่องทำเป็นไม่เห็นซะบ้างบางเรื่องพูดให้มีทางออกซะบ้างชีวิตคู่เราก็ยืนยาวครับเพราะชีวิตคู่เรานั้นเนี่ยมันเป็นการที่คนสองคนมาพบกันครึ่งทางและการเข้าใจผู้ชายเรียนรู้ผู้หญิงนั้นจะทำให้ชีวิตคู่ยืนยาวแน่นอนครับ